จริงๆก็เป็นคนใจดีหรือเปล่า ก็ผิวสุขภาพดีก็คือเป็นผิวที่มีความสม่ำเสมอของสีผิวนะคะ ไม่แห้งขาดน้ำไม่ลอกเป็นขุย จะมีความเรียบเนียนไม่มีริ้วรอย
การจะได้มาซึ่งผิวสุขภาพดี
ก็ต้องมีความแบบสม่ำเสมอความขยันหมั่นเพียรเนอะก็คือทุกวันห้ามขาด
คนผิวมันไม่จำเป็นต้องทามอยเจอไรเซอร์จริงไหมคะ
คือบางทีที่ผิวเนี่ยดูเหมือนมันเป็นเพราะว่าผิวขาดน้ำก็เลยผลิตไขมันมากขึ้นด้วยซ้ำแดดนี่คือเป็นสิ่งที่ทำร้ายผิวแบบสุดๆทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้ด้วยถ้าเลือกได้อย่างเดียวหมอก็เลือกกันแดด นมดิบหมอคิดว่าไม่น่าผ่านอย.นะคะ ใครที่กำลังสนใจเทรนด์นี้นะคะ ก็ต้องคิดก่อนว่าจะรอดจากการติดเชื้อไปได้หรือเปล่านะคะแต่ว่าหลายคลินิกก็ หมอก็พูดมากไม่ได้บางทีก็ให้ความรู้อะไรไม่ได้เนอะคนไข้ก็สู้ๆ
อืม
<laughs> ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นหมอมั้งถ้าไม่ใช่หมอเราจะทำอะไรอยู่หรอ
ขอแนะนำตัวภายใน30วินาทีเริ่มค่ะ
<laughs> ค่ะก็แพทย์หญิงฐิตาลีวงศรีนินชื่อเล่นชื่อหมอไหมนะคะเลขว67095ค่ะก็หมอจบแพทยศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะแล้วก็ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อปริญญาโททางด้านตจวิทยาความงามค่ะที่ วิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
โอเคเหลือ9วินาที challenge นี้ถือว่าสำเร็จนะคะ
โอเค
คุณหมอคะอยากทราบนิดนึงว่าจริงๆแล้วคนรอบตัวหรือว่าตัวหมอไหมเองคิดว่าตัวเองเป็นคนยังไง
ก็เป็นคน ตรงๆจริงๆก็เป็นคนใจดีหรือเปล่าคุณเซฟ
เออ
<laughs> ก็อ่าฮะประมาณนี้แล้วก็ หลักๆก็ประมาณนี้นะตรงๆใจดี
<laughs> อืม
จริงใจ
ค่ะแล้วก็เริ่มหมอไหมเป็นคนเริ่มวันยังไงคะต้องมีกาแฟไหมหรือว่าต้องมีอะไรเรียกพลังก่อนเข้าทำงานไหม
ไม่ค่อยกินกาแฟเพราะว่ารู้สึกว่ามันทำให้ใจสั่น
อืม
อะฮะหมอเป็นคนกินกาแฟแล้วแบบใจสั่นแล้วก็เป็นคนนอนยากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทานกาแฟก็คือจะต้องเป็นวันที่แบบง่วงจริงๆแล้วก็ต้องแบบทานตอนเช้าก็เลยเลือกที่จะแบบไม่ค่อยทาน
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบดื่มน้ำเปล่ามากกว่าตื่นมาก็คือจะแบบดื่มน้ำเปล่า
เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าเวลาตอนสมัยเรียนหมออ่ะมันจะชอบมีแบบอันนี้ไม่รู้จริงไม่จริงนะคะที่มันจะต้องโต้รุ่งอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอมี
<laughs> เซอร์ไพรส์ว่ะ อืม
moment นั้นไหม
อ๋อ ถ้าช่วงนั้นน่ะก็คือทาน
อืม
ใช่ถ้าช่วงแบบเรียนหมอก็คือทานกาแฟเป็นปกติแต่ว่าตั้งแต่แบบเข้ามาทำงานก็คือลดกาแฟลงแล้วพอลดกาแฟพอกลับไปทานอีกทีมันก็จะมีความแบบใจสั่นนอนยากใช่ก็จะแบบนานๆทานทีก็จะเน้นแบบดื่มน้ำเปล่ามากกว่าค่ะ
อืม ไม่ชิน โอ้ โอเคงั้นแปลว่าเครื่องดื่มที่เราชอบที่สุดก็จะเป็นน้ำเปล่าถูกไหมคะแล้วก็ดื่มบ่อยที่สุด่
<laughs> ใช ก็ดื่มน้ำจริงๆก่อนหน้าเนี้ยเป็นคนดื่มน้ำน้อยอะฮะแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายมันดูแบบโทรมอะแต่ว่าช่วงที่ช่วงเรียนอะก็จะพยายามแบบทานพวกน้ำหวานคือไม่ได้พยายามหรอกแต่ว่าเวลาทานมันมีพลังไง
อืม อืม
แต่ว่าพอกลับมาทานน้ำเปล่าแทนแล้วรู้สึกเออร่างกายมันแบบเหมือนสุขภาพดีขึ้น ก็เลยทานเป็นน้ำเปล่าเป็นหลัก
ทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพผิวด้วยไหมคะ
ใช่จริงๆผิวก็มีส่วนมากๆนะถ้าเกิดใครสังเกตช่วงที่แบบใช้ชีวิตแบบ hang out เยอะออกไปแบบนอนดึกดื่มน้ำน้อยทานแอลกอฮอล์เยอะจะสังเกตเลยว่าผิวมีความแบบโทรมเยอะกว่าปกติ
อืมแล้วจริงๆก็คือที่เขาแนะนำกันว่าควรกินน้ำเปล่า8แก้วต่อวันนี้อันนี้ก็คือความจริงใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะก็คือวันหนึ่งประมาณ1-2ลิตรอาจจะไม่ได้จำเป็นว่าแบบอาจจะต้องถึง2-3ลิตรแต่ก็แนะนำประมาณ1ลิตรขึ้นไปอือฮึแล้วก็ควรทานในปริมาณที่แบบพอๆกัน
อืม อือฮึ การดื่มน้ำน้อยนี่นอกจากเรื่องของสุขภาพเรื่องของผิวแล้วมันส่งผลกระทบด้านอื่นด้วยไหมคะคุณหมอ
ก็จริงๆก็มันก็คือสุขภาพนั่นแหละเพราะว่าน้ำก็เป็นองค์ประกอบของร่างกายแบบไตอะไรแบบเนี้ยก็ด้วย
อืม อ๋อค่ะคุณหมอทีเนี้ยตอนสมัยเด็กๆเลยเราคิดไหมว่าเราจะเติบโตขึ้นมาทางแบบมาเป็นแพทย์มาทางแพทย์โดยตรงแบบนี้
อา ก็ไม่ได้ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นหมอมั้งแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบจะไม่เป็นแน่ๆก็ยังไม่รู้ตอนเด็กๆก็ยังไม่รู้ว่าแบบจะเป็นอะไรดี
อืม อืม
อา
แล้วทำไมเราถึงก้าวเข้ามาในวงการหมอคะ
เออ
อะไรตัดสินใจทำให้เราตัดสินใจมาทางนี้
<laughs> ก็จริงๆก็ตอบแบบจริงใจก็คือเอ็นตามเพื่อน
<chuckles> โอ้แต่เอ็นตามเพื่อนแล้วเป็นหมอด้วยอะ
<laughs> ประมาณนั้น <laughs> ส่วนใหญ่ก็ที่โรงเรียนเขาก็เรียนหมอกัน ถ้าไม่เรียนหมอก็เรียนแบบวิศวะอะไรแบบเนี้ยเราก็คงไม่เหมาะมั้งก็อ่ะหมอละกัน
อืม อืม โรงเรียนไหนคะเนี่ย <chuckles> ส่วนใหญ่เรียนหมอ
โรงเรียนเตรียมอุดมอ่าใช
อ๋อเข้าใจ่
โรงเรียนเดียวกับหมอติ๊ต่างหรือเปล่า
ละ <chuckles> อื
รู้สึกน่าจะใช่
ม เข้าใจละเข้าใจละก็คือสังคมหล่อหลอม
<laughs> ใช่ประมาณนั้น
<chuckles> แล้วพอเข้ามาจริงๆแล้วรู้สึกชอบไหมคะคุณหมอ
เอ่อก็โอเคนะคะหมายถึงว่าการทำงานมันก็มีทั้ง part ที่เราชอบแล้วก็ part ที่เราไม่ชอบ
อืม
แต่ก็รู้สึกว่าโอเคก็อยู่กับมันได้อืมแต่พอมาทำความงามก็แบบอะก็มีความชอบมากขึ้น
อืม แล้วนี่เลยค่ะถามต่อเลยค่ะว่าแล้วทำไมเราถึงเบนมาทางสายหมอความงามค่ะแบบจุดเริ่มต้นคืออะไร
ก็ชอบความแบบสวยงามอยู่แล้วอะฮะแล้วก็พอแล้วก็เราเป็นคนชอบทำหัตถการยิ่งแบบหัตถการที่มีความแบบ
อืม
challenge อะไรเงี้ยก็ยิ่งมีความแบบชอบแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ความงามมันก็ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบหัตถการเยอะหรอกมั้งคืออ่ะชอบทำหัตถการที่แบบเล็กไม่ใช่หัตถการใหญ่แบบหมอศัลยกรรมหรือหมอสูนารีก็จะชอบทางด้านนี้แล้วก็ชอบเรื่องสวยงาม
อืม อืมอืมอืม ก็คือเริ่มจากความชอบส่วนตัวเนี่ยแหละใช่ไหมคะแล้วก็เลยเข้ามาสู่วงการนี้อืม่
ใช่ค่ะ ใช
แล้วเคยนึกภาพตัวเองที่ไม่ใช่หมอไหมคะคิดว่าแบบถ้าตอนนี้เราไม่ใช่หมอเราจะทำอะไรอยู่
ถ้าไม่ใช่หมอเราจะทำอะไรอยู่หรอ เออจริงๆ ก็ชอบทางด้านศิลปะ อะฮะถ้าไม่เป็นหมอตอนนั้นก็ลังเลสถาปัตย์เหมือนกัน
อืม หมายถึงว่าชอบวาดรูปไหมคะ
ชอบวาดรูปชอบศิลปะ
อุ๊ยอย่างนี้แปลว่ามีผล่งานไหมคะให้ติดตาม
ใช อ่าห
<chuckles>
ลังๆพอตั้งแต่เขามาเรียนหมอก็ห่างหายไปเยอะอยู่
แล้วตอนนั้นที่วาดเป็นวาดสายไหนคะคุณหมอเป็น portrait หรือว่าเป็น scenery
เป็น ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าภาพวิวหรือว่าภาพคนภาพสัตว์อะไรแบบเนี้ยค่ะอะฮะ
อืมเป็น realistic เลยไหมคะหรือว่าเป็นสายแบบอนิเมะหรือว่าเป็นสายการ์ตูนหรือ
อ๋อ จริงๆก็ได้ทั้งคู่นะ
อุ๊ย
นี่เอศิลปะตั้งแต่ปหนึ่งนะคะ
โอ้ยอยากเห็นรูปที่คุณหมอวาดเลยอ่ะพอมีอัดมาโชว์ได้ไหมเมื่อกี้เห็นบอกว่าตอนนี้เรียนต่อด้านอะไรอยู่นะคะ
ก็จะเป็นเรื่องของตจวิทยาความงามหรือก็คือผิวหนังความงามค่ะ
อืมตัดจะวิทยาชื่อคือแบบแปลกใหม่มากคือก็คือเรียนเรื่องผิวหนัง
อืม ใช่จะเป็นเหมือนภาษาบาลีสันสกฤตแปลว่าผิวหนัง
อ๋อแปลว่าผิวหนังเลยค่ะ
อ่าใช่ ใช่ค่ะ
สาขานี้เรียนเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะคุณหมอ
ก็จะเรียนส่วนใหญ่ก็จะเรียน ถ้าเป็นปีหนึ่งก็จะเรียนพวกเรื่องโรคผิวหนังทั่วไปแบบผื่นแพ้อะไรพวกนี้แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของปีตั้งแต่ปีหนึ่งเทอมสองก็จะแยกออกมาเรียนเป็นพวกเรื่องของความงามมากขึ้นแล้วก็ตอนนี้ก็จะเรียนเรื่องของการออกแบบรูปหน้าแล้วก็จะมีเรียนพวกหัตถการพวกโบท็อกซ์ฟิลเลอร์พวกนี้ร้อยไหมอืม
อืม อืมตอนก็คือตอนนี้อยู่ปีเท่าไหร่แล้วนะคะโอปีสองแหละ
ปีสองค่ะเรียนสองปี
เรียน2 ปีอืมแปลว่าใกล้จะสำเร็จแล้วใช่ไหมคะคุณหมอสนุกไหม่คะเรียนปอโท
ใช ก็สนุกดีอะค่ะก็ได้เจอเพื่อนๆน่ารักเหมือนกลับไปเป็นนักเรียนอีกครั้ง
<giggles> แล้ว feeling แตกต่างจากตอนเรียนปอตรีไหมคะ
แตกต่างเหมือนกัน คือปอโทมันจะต้องมีความแบบรับผิดชอบตัวเองมากขึ้น
อืม
ก็จะไม่เหมือนปอตรีที่แบบ เหมือนอาจารย์ก็จะเคร่ง อันนี้ก็จะค่อนข้างแบบ ต้องรับผิดชอบตัวเอง ต้องนัดคนไข้มาทำเคสวิจัยเอง ต้องคอยตามงานเอง ส่วนใหญ่อาจารย์เขาก็จะไม่ได้แบบมานั่งจี้
แล้วอย่างเงี้ยแปลว่าคุณหมอมีความสนใจเรื่องผิว เรื่อง skin เรื่องความงามเลยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ก็ชอบด้านนี้เหมือนกัน
อืมแล้วถ้าพูดถึงผิวสุขภาพดีค่ะคุณหมอไหมให้นิยามคำนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ผิวสุขภาพดีก็คือเป็นผิวที่มี ความสม่ำเสมอของสีผิวนะคะแล้วก็เป็นผิวที่ไม่แห้งขาดน้ำไม่ลอกเป็นขุยค่ะแล้วก็อาจจะมีความเรียบเนียนไม่มีริ้วรอย
อืม อืมแล้วการจะได้มาซึ่งผิวสุขภาพดีต้องมีองค์ประกอบอย่างไรบ้างคะคุณหมอไหม
ก็ต้องมีความแบบสม่ำเสมอความขยันหมั่นเพียรเนอะหนึ่งเลยก็เรื่องของการทากันแดดการทาครีม
อือฮึ อืม
อันนี้ก็คือง่ายสุดใกล้ตัวสุดนะคะก็คือทุกวันห้ามขาด กันแดดเนี่ยสำคัญมาก
ครีมนี่ต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างคุณหมอ
ครีมเหรอก็หลักๆเลยก็คือกันแดด นะคะ กันแดดเนี่ยต้องมีแน่ๆ แล้วก็อาจจะ add on เป็นพวกมอยเจอไรเซอร์ให้ความบำรุงขึ้นมา บางท่านก็อาจจะ add พวกแบบเรตินอลช่วยเรื่องของการ anti aging เข้ามา
พอกันแดดทาครีมแล้วยังอะไรต่อคะ
กันแดดทาครีมแล้วเรื่องริ้วรอยถ้าเกิดกังวลริ้วรอยบนใบหน้าก็แน่นอนโปรแกรม Botox นะคะ
อืม
ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นผิวแห้งขาดน้ำก็อาจจะเป็นการฉีดพวก hyaluronic acid เข้าไปช่วยเติมน้ำให้ผิวอ๋อแล้วก็นอกจากนี้ก็จะเป็นการทานพวกวิตามินการ drip พวกวิตามินก็มีส่วนช่วยทำให้ผิวแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีเหมือนกัน
อืมแล้วไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตด้วยไหมคะ
ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตก็มีส่วนค่ะ ก็คือนอนให้เร็วเนอะนอนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำอาบน้ำที่เมื่อกี้เราพูดถึงนะคะ แล้วก็พยายามออกกำลังกายก็กินกินดีอยู่ดีอะ
เคยได้ยินมาประโยคนี้ว่าคนผิวมันไม่จำเป็นต้องทามอยเจอไรเซอร์จริงไหมคะ
เออไม่จริงค่ะ
อืม
คือผิวเราเนี่ยก็ต้องการการบำรุงแล้วก็ต้องการความชุ่มชื้นนะคะ
อืม
คือบางทีที่ผิวเนี่ยดูเหมือนมันเป็นเพราะว่าผิวขาดน้ำก็เลยผลิตไขมันมากขึ้นด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นยังไงก็ควรที่จะทาครีมนะคะ ทามอยเจอไรเซอร์แต่ว่าเลือกให้เข้ากับสภาพผิว ถ้าหากว่าเป็นผิวมันก็ต้องเลือกเนื้อที่มันค่อนข้างเป็นไปทางแบบ
อืม
emulsion หรือว่าเซรั่มมากกว่า แต่ถ้าหากว่าผิวแห้งเนี่ยก็ถึงจะเป็นใช้เป็นพวกมอยเจอไรเซอร์ที่แบบเนื้อหนักๆแต่ยังไงก็ต้องทาใช่
อ๋อเป็นเนื้อครีมอะไรอย่างงี้ แล้วทีนี้ในมุมมองของคุณหมอไหมค่ะกันแดดสำคัญยังไงบ้างกับผิวคนไทย
โอ้กันแดดนี่คือแดดนี่คือเป็นสิ่งที่ทำร้ายผิวแบบสุดๆนะคะ
ด้านไหนบ้างคะคุณหมอ
ทั้งทำให้เพิ่มเม็ดสีทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำทั้งทำให้ มีเรื่องของ aging ผิวเหี่ยวผิวแก่มีริ้วรอยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกันแดดเนี่ยคือสำคัญที่สุดถ้าหากว่าจะเริ่มครีมทาหน้าก็คือแนะนำตัวกันแดดเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ
อืม อืมค่ะ
ถ้าเลือกได้อย่างเดียวหมอก็เลือกกันแดด
<chuckles> มีกันแดดในดวงใจไหมคะคุณหมอ
กันแดดในดวงใจเหรอจริงๆก็ใช้สลับกันเพียงแต่ว่าปริมาณก็ต้องถึง
อืม
อืม
สองข้อนิ้วอันนี้เรื่องจริงไหม่
ใช จริงค่ะ2ข้อนิ้วเฉพาะหน้าแล้วก็2ข้อนิ้วที่คอ
อ๋ออ๋อคอก็ต้องห้ามขาดเนาะ
ใช่2ข้อนิ้วก็จะประมาณ1กรัมอะสมมุติว่ากันแดดเรา50หลอดหนึ่ง50กรัมอย่างเงี้ยก็ถ้าทาทั้งหน้าทั้งคอก็จะได้แค่ประมาณเกือบๆเดือน
อืม
อืมใช่ก็ต้องทาให้ถึงเราก็พยายามเลือก SPF ให้สูง
SPF นี่เกี่ยวข้องกับประสิทธิภาพกันแดดอย่างไรคะคุณหมอ
ก็ SPF ก็จะเป็นค่าว่ามันสามารถกันแดดได้ดีแค่ไหนอะค่ะ
อืม
คือบางทีแบบเราเลือก SPF ต่ำแล้วเรายิ่งทาไม่ถึงมันก็ประสิทธิภาพก็จะยิ่งลด แต่ถ้าหากว่าเลือก SPF ที่สูงบางทีทากันแดดแบบอาจจะไม่ถึงแต่ว่าตัว SPF ก็มีส่วนช่วยได้
อื
ใช่แล้วก็ต้องทาสมมุติว่า
ม
อยู่ในออฟฟิศอย่างเงี้ยก็เติมตอนช่วงบ่ายรอบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าไปทะเลก็ต้องเติมทุก2ชั่วโมง
อื พูดถึงเรื่องการเติมกันแดดเนาะแล้วถ้าสมมติเราแต่งหน้าล่ะคะคุณหมอเราต้องเติมกันแดดอย่างไร
อืม ก็เลือกกันแดดที่เราลองแล้วรู้สึกว่ามันทับเมคอัพได้นะคะอาจจะเป็นเนื้อที่มันเหลวหน่อย
อืม
อ่า
แล้วกันแดดแบบสเปรย์อันนี้คุณหมอใหม่มีมุมมองยังไงคะมันช่วยได้จริงเทียบเท่ากันแดดแบบครีมไหมหรือว่ามีความแตกต่างอะไรยังไงบ้าง
คิดว่าช่วยได้ไม่เท่าแต่ก็ยังดีกว่าแบบไม่เติมไม่ทำอะไรเลย
ก็คือเติมไว้ดีกว่าแหละแบบสเปรย์เนาะ
ใช่ยังไงเติมไว้ก็ดีกว่า
โอเคค่ะคุณหมอทีนี้เรามาปึ๊บมาไลฟ์สไตล์บ้างเวลาว่างๆคุณหมอที่ไม่ได้เป็นหมอเนาะแอบเห็นว่าคุณหมอไปเที่ยวมาหลากหลายประเทศเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปงานประชุมนี่แหละ
อ๋อ <chuckles> ไปประเทศไหนมาบ้างแล้วคะคุณหมอ
เอ
เอาเท่าที่จำได้ก็ได้
อ ก็จะมีสิงคโปร์ฮ่องกงญี่ปุ่นเกาหลีจีนถ้าในเอเชียแล้วก็ จะมี เยอรมันอิตาลีฝรั่งเศสอังกฤษ อืมประมาณนี้มั้ง
เท่าที่ไปมาเรารู้สึกว่าฝั่งเอเชียหรือว่าฝั่งยุโรปเข้ากับเรามากกว่าหมอชอบทางไหนมากกว่า
หมอชอบเอเชียมากกว่า
อืมเพราะอะไรคะ
ใช่คือจริงๆถ้านานๆไปทีก็อาจไปยุโรปบ้างก็ได้แต่รู้สึกเอเชียมีความปลอดภัยกว่า แล้วก็อาจจะเรื่องของอากาศผู้คนด้วย
อืม
อืม
อาหารด้วยไหมคะ
อาหารก็
หรือว่าเราได้หมด
มีส่วนเหมือนกันแต่จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็จะเรื่องของความปลอดภัยมากกว่า
อืมแล้วอย่างนี้ถ้าให้เลือกหนึ่งประเทศที่ชอบที่สุดค่ะคุณหมอประเทศไหนคะ
อยู่ไทยได้ไหม
<chuckles> ได้เพราะอะไรอ่ะ
อ๋อคือรู้สึก ไม่ค่อยชอบขยับตัวมาก
อืม
ก็จะแบบบางทีก็ชอบนอนอยู่บ้านชอบแบบไปเที่ยวใกล้ๆบ้านแล้วก็กลับบ้าน
<chuckles> แอบแวบกลับไปนิดนึงเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเนาะมันต้องขึ้นเครื่องเคยได้ยินมาว่าบนเครื่องอะทำให้ผิวเราอะเหมือนเสื่อมสภาพเร็วขึ้นจริงไหมคะ
อืม ก็อากาศบนเครื่องก็มีส่วนเพราะว่าเวลาขึ้นไปข้างบนเนี่ยเรื่องของความเย็นความกดอากาศมันก็ทำให้ผิวมีความแห้งขาดน้ำ
อืมแล้วอย่างเงี้ยเวลาขึ้นเครื่องเราต้อง double ไหมที่เราสิ่งที่เราทำอยู่หรือว่าปกติ คุณหมอมีความแนะนำไหม
ก็ทำตามปกติอะฮะก็คือก่อนขึ้นเครื่องก็อาจจะทาหน้าตามปกตินะคะแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกผิวแห้งก็เตรียมขึ้นไปเติมบนเครื่องได้
อืม อืมอีกหนึ่งคำถามค่ะคุณหมอเรื่องของการดูแลตัวเองเรื่องครีมเรื่องอะไรเนาะคือปกติเราก็เลือกพื้นฐานโดยสภาพผิวเราใช่ไหมว่าแบบครีมนู้นครีมนี้เหมาะกับเราอะไรยังไงบ้างแล้วทีเนี้ยเวลาเราไปต่างประเทศอากาศมันเปลี่ยนตัว skincare ที่เราใช้ต้องเปลี่ยนด้วยไหมคะหรือว่ายึดอันเดิมได้เลย
จริงๆก็อาจจะทำให้ปรับตามอากาศของที่นั่นด้วยนิดหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าไปที่ที่มันหนาวเย็นมาก
อืม
skincare ก็ควรที่จะเตรียมไปให้เพียงพอนะคะเผื่อผิวแห้งแต่ก็ไม่ได้จำเป็นว่าแบบเออผิวเราแบบยังไม่ทันแห้งเลยแล้วก็โบกแล้วอย่างเงี้ยก็ปรับไปตามสภาพผิวหรือถ้าเกิดว่าไปในที่อากาศร้อนก็เตรียม อันที่มันบางเบาไปเผื่อด้วย
ค่ะคุณหมอไหมคิดเห็นยังไงกับเทรนด์ look maxing ที่กินนมดิบไข่ดิบตับสดแล้วก็ไม่ทากันแดดเพื่อดูแลผิวที่กำลังมาแรงตอนนี้
จริงๆก็ต้องคิดก่อนว่าจะรอดจากการติดเชื้อไปได้หรือเปล่านะคะ <laughs> สำหรับใครที่กำลังสนใจเทรนด์นี้นะคะ นมดิบหมอคิดว่าไม่น่าผ่านอย.นะคะ <laughs> นมดิบมันไม่ได้ไว้ทำมันไม่ได้ไว้ให้มนุษย์ทานนะคะ
อืม
แล้วก็ส่วนไข่ดิบ
อืม
ถ้าเกิดว่าได้รับมาตรฐานบางฟาร์มอันนี้ก็อนุโลมได้ ส่วนตับหมอมองว่าก็ยังไม่ควรทานดิบเหมือนกันนะคะ ในตัวของตัวหมูเนี่ยก็จะมีเชื้อโรคเนาะมีพยาธิมีอะไรแบบเนี้ยก็ควรทานอาหารที่ปรุงสุกสะอาดนะคะ แล้วก็เรื่องของกันแดดก็คืออย่างที่บอกไปเนาะว่ากันแดดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าแดดทำร้ายผิวมาก คือยังไงก็ควรทาอยู่ดีนะคะ
แต่ความคิดของคนแบบที่เขาเชื่อเรื่องนี้เนาะเขาคิดอีกอย่างหนึ่งเลยคุณหมอบอกว่ายิ่งการทากันแดดนี่แหละจะเสี่ยงก่อมะเร็งเพราะว่าแบบเหมือนเป็นสารแปลกปลอมเข้าผิว ไม่จริงใช่ไหมคะคุณหมอ
ไม่จริงค่ะ กันแดดก็คือสารในกันแดดมันก็ผ่านการ test แล้วก็ผ่านการใช้งานมาอย่างยาวนานนะคะ มันก็ไม่ใช่แค่อย.ไทยเนอะมันก็มีอย.อเมริกาอย.ยุโรปอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ
และทีเนี้ยเราคุยเรื่องผิวกันมาพอสมควรแล้วเนาะ เรื่องของการดูแลผิวคุณหมอคิดว่าอารมณ์เกี่ยวข้องกันด้วยไหมคะ
ก็ถ้ายิ่งเครียดร่างกายมันก็ยิ่งมีการหลั่งพวกคอร์ติซอลพวกฮอร์โมนที่เป็นเกี่ยวกับความเครียดมา มันก็ทำให้ร่างกายแย่ลง พวกฮอร์โมนที่ช่วยในเรื่องของการนอนมันก็แย่ลง การนอนเราก็จะแย่ลงไปด้วย มันก็จะเป็นเหมือน vicious cycle อะค่ะ ก็ทำให้ร่างกายมันแย่เข้าไปอีก พอร่างกายแย่สุขภาพผิวมันก็เป็นหนึ่งในร่างกายเราอะเนาะ มันก็แย่ตาม
ขอหนึ่ง item ดูแลผิวที่คุณหมอยกให้เป็นแบบที่หนึ่งในใจค่ะ
หนึ่ง item ดูแลผิวที่ยกให้
<laughs>
<laughs> ก็น่าจะเป็นพวก moisturizer ค่ะ
อืมโอเค
แล้วก็กันแดด
ช่วยแนะนำให้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเข้าวงการในการดูแลผิวหน่อยค่ะมีอะไรแนะนำไหมคะ
ก็1ก็คือทานน้ำนะคะ ให้เพียงพอครบ8แก้วต่อวัน นอนก็พยายามนอนให้ถึง8ชั่วโมงต่อวัน
อืม
2ก็คือกันแดดนะคะ2กันแดดเนี่ยต้องมีแน่ๆนะคะ แล้วก็อาจจะ add on เป็นพวกแบบ moisturizer เข้ามานะคะ เป็นข้อที่3
อืมค่ะคุณหมอทางนี้ทางนั้นถ้าเกิดปัญหาผิวใดๆสามารถปรึกษาคุณหมอได้เลย
ใช่ ถ้าเกิดมีปัญหาผิวริ้วรอยอะไรที่เอาไม่อยู่เราก็เข้ามา คุยกันได้อ๋อแล้วก็อีกตัวหนึ่ง item ลับนิดนึงเพิ่งนึกออก
อืม
ก็คือพวกกลุ่ม retinol นะคะ พวก retinol
ช่วยเรื่องผิวยังไงบ้างคะคุณหมอ
มันก็จะช่วยเป็น anti aging ช่วยเรื่องของพวกริ้วๆได้ ถ้าเกิดว่าเราทาต่อเนื่อง
แล้วการใช้ต้องใช้ในขั้นตอนไหนยังไงมีข้อควรระวังในการใช้อะไรไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำทาก่อนนอน
อืม
ทาแบบไม่ต้องพอกหนา แล้วแต่ยี่ห้อด้วยส่วนใหญ่ก็ ไม่ต้องพอกหนามากนะคะแล้วก็ทาแค่ก่อนนอนเว้นตรงจุดที่แบบ sensitive
แล้วเหมือนเคยได้ยินว่า retinol มันจะมีฟอร์มยาใช่ไหมคะกับฟอร์มที่เป็น
อือหือ
skincare คุณหมอแนะนำตัวไหนยังไง มากกว่ากันไหม
จริงๆตัวฟอร์มยาแต่ละตัวมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันบางตัวช่วยเรื่องสิวเยอะบางตัวช่วยเรื่องริ้วรอยเยอะแล้วก็จะมีการออกเรตินอลรุ่นใหม่ๆพยายามคิดค้นตัวใหม่ๆที่มันระคายผิวน้อยขึ้นมานะคะส่วนใหญ่พวกนั้นก็จะเป็นพวกเวชภัณฑ์เวชสำอางมากกว่าขายตามร้านขายยา
อืม
ส่วนเรื่องของที่เป็นเครื่องสำอางเป็นทาง cosmetic เป็นพวกครีมอันนี้เนี่ยหมอไม่แน่ใจเลยแต่ส่วนตัวก็คือใช้ตัวที่ซื้อจากร้านขายยา
อื
อะฮะ
ม จริงๆก็ใช้ฟอร์มยาก็ได้ถูกไหมคะคุณหมอ
อืมมันก็ใช่แล้วใช่ๆคือส่วนใหญ่เนี่ยหมอจะใช้ของตามร้านขายยามากกว่าไม่ว่าจะเป็นพวกครีมหรืออะไรก็ตามก็จะซื้อตามแบบ Boots Watsons พวกนี้อะฮะจะเป็นพวกแบบ
อืม
drugstore ส่วนพวกครีมที่ขายข้างนอกก็อาจจะต้องลองเลือกดูว่าอันไหนที่เข้ากับผิวเราอะ
อืมต้องลองใช้ดูเนาะเพราะผิวแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อืม ใช่ ใช่
บางคนอาจจะใช้อันนี้ดีอีกคนนึงมาใช้อาจจะไม่ดีเหมือนกัน
ใช่ ใช่
โค้งสุดท้ายแล้วค่ะคุณหมอวกกลับมาที่วีคลินิกนิดนึง ในยุคปัจจุบันเนี่ยคลินิกเยอะแยะมากมายเลยคุณหมอคิดว่าวีคลินิกค่ะเป็นคลินิกยังไงในสายตาของคุณหมอคะ
ก็เป็นคลินิกที่มั่นใจได้นะคะในเรื่องของผลิตภัณฑ์อะไรอะไรเอ่ยก็หาเอาเองละกัน
อืม
<laughs> เราก็ไม่มีเซลล์ เราก็ consult จริงๆดูว่าคนไข้มีปัญหาอะไรแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ตรงจุดแต่ที่ชอบสุดๆเลยก็เรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยแหละว่าไว้ใจได้
อืมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ยาฮิวยาปลอมก็เยอะเนาะคุณหมอ
อืม ใช่เยอะมากแล้วก็ต้องสังเกตดีๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้ อ่า
อืม
หมอก็พูดมากไม่ได้บางทีก็ให้ความรู้อะไรไม่ได้เนอะคนไข้ก็สู้ๆ
อืม <laughs> เนียนมากด้วยใช่ไหมเดี๋ยวนี้
<laughs> เนียนเนียนเนียนมากแต่ว่าหลายคลินิกก็
อืม อืม
เนียนจริงๆ
โอเค
<laughs>
ค่ะคุณหมอฝากนิดนึงค่ะลงท้ายแล้วมีอะไรอยากฝากถึงคนทางบ้านไหมคะจบคลิปละ
ก็ใครสนใจก็เข้ามาปรึกษากันได้นะคะที่วีคลินิก by ดรฟางค่ะ